อื้อ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับผม โอ้เจองานช้างแล้วอาจารย์ชูครับ เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ กว่าจะเอาออกได้ก็อู้เหนื่อยเหมือนกันครับผม ถ้าอยากดูวิธีการเอาออกก็ไปดูที่ช่องอาจารย์ชูได้ครับผม ผมทำคลิปอยู่ในช่องอาจารย์ชูนะวิธีการเอาออกจะยากแค่ไหนครับ เอาออกเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นยังไงล่ะทีเนี้ย ก้อนเบลอเลย จะเอาขึ้นยังไงโต จะเอาขึ้นยังไง
โอ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้ไม่โก
อ่ะถ้าใครอยากดูวิธีการเอาขึ้นก็ผมทำคลิปในช่องอาจารย์ชูครับสองคลิปครับ <laughs> ยากแค่ไหนก็นี่ครับผมรออาจารย์ชูลงคลิปครับ ปัญหาว่าจะเอาขึ้นยังไงนะประเด็นน่ะ
ได้อยู่ แต่ต้องใช้เวลา สองตัวนี่ไม่ใช่เย็นๆเลย
<laughs> ยังเหลือ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับดุน ฝั่งนู้นมันจะยืนลำบากอ่ะ ยอมใจเจ้าสมพงษ์จริงๆเลย โอ้ เนี่ยดินมันเริ่มทรุดลงแล้ว มาดูว่าอาจารย์ชูจะเอาขึ้นยังไงครับ สุดจัดประหลัดปอก ดูดูวิธีการเอาขึ้นครับงานช้างครับงานนี้ จะพลิกขึ้นเอาเหรอ เล่นของใหญ่ครับอาจารย์ชูครับ อืม โอ้ เออ มีความเสี่ยงครับ ค่อนข้างยากเลยครับ อู้ ตูดกระดกแล้วเจ้าสมพงษ์ครับ ตอนขุดออกนี่ผมถ่ายในช่องอาจารย์ชูนะครับผม เอฟ ซี ตอนวิธีการเอาออกนี่ ยากเหมือนกันครับ ก็ไปติดตามในช่องอาจารย์ชูได้ครับ วิธีการเอาออก เออ เรามาก็เราก็ถ่ายคลิปให้อาจารย์ชูด้วยครับ แกไม่มีเวลาถ่ายนะ ผัดกันถ่ายครับ ถ่ายช่องอาจารย์ชูมั่งถ่ายช่องผมมั่งก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ใหญ่เบิ่มเทิมครับ ต้องทำที่ยืนดีๆครับ ไม่งั้นดินมันทรุดลงครับ มันจะทรุดเหมือนฝั่งนี้เลยนี่ เป็นรอยแตกครับ เฮ้ยมันไหลกลับเดจาน จิกอยู่ไหม ค่อนข้างยากครับ น่าจะเอาขึ้นฝั่งนู้นแหละ ดูสถานการณ์แล้ว ลมครับ น่าจะเอาขึ้นฝั่งนี้แล้วครับที่อาจารย์ชูกำลังแต่งทางขึ้นครับ เอาออกได้ต้องเอาขึ้นได้ครับผมต้องหาวิธีการเอาขึ้นครับ ดัน ต้องใช้เวลาครับ เพราะมันใหญ่เนาะ หนักด้วยดิ พลิกไปแล้วพลิกไปแล้วพลิกไป ได้ไหม เจองานใหญ่ครับ อืม อืมพลิกไป พลิกไปอย่าเพิ่งรุด ไม่ได้ อืม จะหลุด เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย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  เอาแล้วครับพลิกแล้วไหวไหม พลิก ให้มันคว่ำลงครับพลิกไปทีละหน่อยครับ เล่นของใหญ่ครับ จะไหลลงเหมือนเดิมเนี่ยอาจารย์ นั่นไงว่าแล้ว เอาไม่ไหลเว้ยให้อยู่เว้ย ได้เว้ย ได้เว้ย เฮ้ยไหลลง อืมไหลลงคือเก่า อือ อือผลักไป สมพงษ์สู้ๆ พลิกได้แล้ว ก็ต้องนี่นะครับต้องใช้เวลาครับเพราะรถมันเล็กครับ อือ ไปลูกไป เอาขึ้นง่ายๆนะลูกเอ้ย อย่าให้เจ้าสมพงษ์ได้ออกแรง <laughs> ไปไหม โอ้ไหล โอ้เป่าปากแล้ว จานชูเป่าปากแล้ว อืม เทกาวออกครับ ต้องใช้พื้นที่พอสมควรครับ อืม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  ค่อนข้างยากครับ ตูดกระดกเลย มันสำฮึกไม่ขึ้น <laughs> กลับไปเอาคันใหญ่ไหม ไม่ไหวแล้วแก ไปเอาคันใหญ่ป่ะ <laughs> เออ ไม่พี่เหลืออีกฝั่งนู้นนี่นะ อ่ะสำฮึกอีกรอบครับ งานนี้อาจารย์ชูบอกว่าคิดถึงเจ้าส้มลายเลย ขึ้นไม่ขึ้นเนาะ ขึ้นไม่ขึ้นเอา ได้ไม่ได้เอา ได้ไหมต่อสิเกือบแล้ว เปลี่ยนท่าให้ อ่ะเปลี่ยนท่าใหม่ครับ ปึ๊บ อืม อืม โหเดินถอยไม่ไหวครับ จานชู ไปแล้วไปแล้ว อือแก้ว นี่แหละต้องเกาะไปทีละหน่อยครับ ไปแล้ว นี่ต้องกระดึบกระดึบไปครับ ไปแล้วไปแล้ว อย่าไหลนะลูก พลิกไป คือแก้วโอ้โห ตบมือให้อาจารย์ชูหน่อยครับ ขึ้นแล้วครับ ไปแล้ว เสียงไฮดรอลิกร้องเลยครับ งานนี้ไม่ละความพยายามครับจานชูครับสู้ครับ เล็กแค่ไหนแต่ใจสู้ครับ ดูเอาครับ อืม ไม่ตบมือให้จานชูหน่อยครับ ป๊าด อืม เล็กแต่ใจสู้ครับ ฮือ กว่าจะได้เนาะจานชู เหนื่อยเหมือนกันครับ ยังเหลือฝั่งนี้อีกอะ เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ